สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีการทำข้าวผสมธัญพืชผัดแกงเขียวหวานกันค่ะ เมนูง่ายๆ อร่อยได้ที่บ้าน เปลี่ยนข้าวหอมธรรมดาให้อร่อยเพิ่มขึ้น วัตถุดิบที่ต้องเตรียม ข้าวหอมมะลิผสมธัญพืชหุงสุกหนึ่งถ้วย ปลาแซลมอนลอกหนัง ข้าวโพดฝักอ่อนหนึ่งส่วนสี่ถ้วย มะเขือพวงหนึ่งส่วนสี่ถ้วย มะเขือเปราะ สองถึงสาม ผล ซีอิ๊วขาว สามถึงสี่ ช้อนชา น้ำตาลปี๊บ สอง ช้อนชา น้ำมันรำข้าวสำหรับผัด สาม ช้อนชา พริกชี้ฟ้าแดงซอย หนึ่ง เม็ด กระชายซอย หนึ่งส่วนสี่ ถ้วย พริกแกงเขียวหวาน หนึ่ง ช้อนครึ่ง ใบโหระพา ใบมะกรูดซอย สี่ ใบ กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรค่ะ อันดับแรกทอดปลาแซลมอนโดยตั้งไฟกลางนะคะ เราจะทอดกับเนยเพื่อเพิ่มความหอมนะคะ เมื่อเนยเริ่มละลายแล้ว ทอดปลาแซลมอนได้เลยค่ะทอดให้จนเหลืองเลยนะคะ เมื่อสุกแล้ว นำปลาแซลมอนไปพักใส่จานไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเรามาผัดข้าวกันต่อ โดยใช้เนยที่เหลือผัดต่อได้เลยค่ะ ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไป ตามด้วยกะทิ ผัดให้เข้ากันค่ะแล้วค่อยๆเติมกะทิลงไปเพิ่มอีกนะคะใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ หรือจะปรุงตามใจชอบก็ได้ค่ะ จากนั้นใส่ข้าวโพดฝักอ่อนและกะทิลงไปเพิ่มค่ะ ผัดให้เข้ากัน ตามด้วยมะเขือเปราะและมะเขือพวงลงไปค่ะ ใส่กระชายลงไปค่ะ เมื่อมะเขือนิ่มได้ที่แล้วใส่ข้าวหอมมะลิผสมธัญพืชลงไปได้เลยค่ะ ผัดจนเข้ากันกับเครื่องแกงเขียวหวานเลยนะคะ จากนั้นใส่พริกชี้ฟ้าและใบมะกรูดลงไป ผัดเร็วๆจนมะเขือพวงจะสุกเลยนะคะ อืม หอมมากเลยค่ะ สีสันน่ารับประทานมากเลย จากนั้นตักใส่จานตกแต่งพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ หอมแกงเขียวหวานน่ารับประทานมากเลยค่ะ และยังได้ประโยชน์จากข้าวหอมมะลิผสมธัญพืชอีกด้วยค่ะ ข้าวหอมมะลิผสมธัญพืช อร่อยเพิ่มคุณค่าจากธัญพืชสี่ชนิด ประกอบไปด้วยเมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน งาดำ และควินัวค่ะ เปลี่ยนเมนูธรรมดาให้อร่อยและได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นด้วยข้าวบีเฮิร์บสิคะ
สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ได้เลยค่ะ หรือโทร ศูนย์ แปด หก สาม สาม เก้า สาม แปด สอง ห้า ค่ะ สามารถดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บีเฮิร์บ นะคะ